ที่19มกราคม6 8 6 8สวดหมดสวมดมนต์2ีิบทครั้งที่สิบจาง 27, าพเจ้านะครักกงสีส่วนรหัส224ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอัจ,จริยาบูชาและคืุบาจาังหลัก ขอจิตของเจ้าตงตั้งมันมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจอนนะคะกระเพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอคลิปนี้สวดบทที่หนึ่งถึงบทที่9บทที่ 1. ชุมนุมเทวดาสมันตาจักวารสุวรรคขันชนตุเทวดาสัทธรัมมุนิราชสาสุนันตุสาขโมกทงัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขราตเตจันตลิเกวิมาเนนิเปรตเถจะขามตารุวะนคกหันเนเทหวัตุมหิเทเตื้อมมาจยันตุเทวะสละหลาวิสเมยะักขันทพนาคาปิขันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสะโตเมสุนันตุธรรมะโสนากาโลอยัมปะทานตา ธัมมโสนากาโลอัยัมพทันตาธัมมโสนากาโลอัยัมพทันตาบทที่สองบทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสกาเรนาพุ้ทางอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนาธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรนาสังฆังอภิปูชยามะบทที่สามบทกราบพระ karaoke, ร ination, ัตนตรัยอระหังสัมมาสัมพุทโตปะกวะคุตังปะขวัตังอภิวาเทมิ <ci zeros S 3> <ori> สวว่าคาโตภพักวัดตาโมธรรมนัมมัสการมีสุปฏิปันโนพคกวัโตสาวกสังโฆสังฆังนามมีบทที่สี่บทนมัสการพระพุทธเจ้านโมตัสสะพคกวัโตระหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพคกวัโตระหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพคกวัโตระหัสโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทที่ห้าบทไตรสาระ พุทธิยมปีพุทธังสรรังกชามิพุติยมปีธรรมังสรรังกชามิพุติยมปีสังฆังสรรังกชามิตติยมปีพุทธังสรรังกชามิตติยมปีธรรมังสรรังกชามิตติยมปีสังฆังสรรังกชามิพุทธิหกวสุสัจจบริยคตหานตถิเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจวเชนะโสติเมโหตุสัพพะนานาทิเมสานังอัญญธรรโมเมสานังวรังเอเตนะสัจวะเช นาโสติเมโหตุสัพพธานาทิเมสานังอันยังสังคมเมสานังวรังเทเตนะสัจาวเชนะโสติเมโหตุสัพพธาบทที่เจ็ดพุทธานุสติอิติพิโสข้าว่าระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุปโตโลกวิจุอนุตโรปริสธรรมสาติสัทเทวมนนสานังพุทโธข้าวาที่บทที่แปดธรรมานุสติก สวากาโต้พกตาธโมสันทิโกาิโกเอหิปัสสโกโอปนัยโกปจตังเวผิโวิงยูหิติปริก้าสังฆานวสติสิปริพันโนพักวตสาวกสังโฆสิปริพันโนพักวตสาวกัสังโฆยายาปาริพันโนพักวตอสาวกัสังโฆสานิสิปริพันโนพักวตสาวกสังโฆ ญาติทางจตารีปุริสยุคานิยัตะปุริสปุคลาเอสาปโกวตโตสาวกสังคโฆอาหุนยโยบาหุนยโยทักิุนยโยอันชลี่ยกรานิยโยอนุตรังคุณยาเกตังโลกัสสติีิผ่านไปบทที่สิบและบทที่สิบเอ็ด